สุดอาลัย ยายวงเดือน วัย เก้าสิบสาม ปี ร่ำไห้ทั้งคืน หลังทราบข่าวการสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เผยทั้งน้ำตา พระองค์คือแม่ของศิลปาชีพ ผู้เปลี่ยนชีวิตคนทอผ้านาว่าไปตลอดกาล นครพนม ความโศกเศร้าโอบคลุมทั่วลุ่มน้ำโขง เมื่อชาวบ้านนาว่าต่างร่วมไว้อาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะคุณยายวงเดือนอุดมเดชาเวชวัย เก้าสิบสาม ปี อดีตประธานกลุ่มทอผ้าไหมศูนย์ศิลปาชีพ นาว่า จังหวัดนครพนม ผู้เปรียบพระองค์ท่านเป็นแม่ของศิลปาชีพ และเสาหลักของผู้หญิงไทยทั้งแผ่นดิน ถ้าไม่มีพระองค์ท่าน วันนี้คงไม่มีผ้าไหมนาว่า ไม่มีอาชีพให้ลูกหลานได้ทำ พระองค์คือแม่ที่แท้จริงของพวกเรา คุณยายวงเดือนกล่าวทั้งน้ำตา ยายวงเดือนเล่าย้อนความหลังด้วยเสียงสั่น ว่าครั้งหนึ่ง ชาวบ้านนาว่ายากจน ทำไร่ทำนาพอได้วันต่อวัน จนกระทั่งได้รับพระราชทานโอกาสจากโครงการศิลปาชีพ ที่ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาทอผ้าไหมพื้นเมือง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างศักดิ์ศรี วันนี้ผ้าไหมนาว่ากลายเป็นผ้าขึ้นชื่อระดับประเทศ ได้รับคำสั่งซื้อจากทั่วประเทศและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ยายวงเดือนยกย่องว่าเป็นผลจากพระเมตตาที่ไม่สิ้นสุดของแม่หลวงของแผ่นดิน พระองค์จะอยู่ในใจลูกหลานศิลปาชีพตลอดไป น้ำตาแห่งความกตัญญูของหญิงชราวัย เก้าสิบสาม ปี สะท้อนถึงความรัก ความภักดี และความผูกพันที่ไม่มีวันเลือน
แม่ พูดไม่ได้ลูก เมื่อคืนพี่คุณร้องไห้ทั้งคืนนะ หมดแล้ว จากสภาพที่ร่างกายล้มตกกี่ก็ พอตอนนี้ซ้ำอีกลูกแม่ไม่มีอะไร หมดแล้วค่ะหมดแล้ว ตัวเองก็ทรุดลงนะ ขอพระองค์ท่าน ไปสู่สวรรค์ชั้นคาลัยที่สูงสุด บารมีของพระองค์ท่านช่วยเหลือราษฎรมา ให้มีให้ราษฎรมีอยู่มีกินเท่าทุกวันนี้ ก็บุญมหาศาลแล้วค่ะขอให้ท่านไปถึงสุขให้ สุดยอดของสวรรค์ เมื่อคืนนี้เขาประกาศข่าวนี่ไม่ได้นอนเลยแม่ พระองค์ท่านนี่มาสร้าง บ้านเรานี่จากไอ้ บ้านเรานี่เป็นบ้านป่าเมืองดอนค่ะ พอได้รับทราบข่าวว่าจะเสด็จ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า อุ้ยพวกเรานี่ดีอกดีใจอย่างใหญ่โตเลยค่ะ จากที่พระองค์ท่านส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมให้เงินคนยากจนอะไร จากที่ยากจนจริงๆ เริ่มฐานะเริ่มดีขึ้น แต่ก่อนนี้เราทำนา ถ้าเผื่อแล้งก็คือแล้งไปเลย ถ้าเผื่อน้ำท่วมก็น้ำท่วม ทำนาไม่ค่อยได้เลย ตอนนี้หลังจากพระองค์ท่านมาส่งเสริม ท่านจะมาทุกเดือนนะลูก มาทุกเดือนเลย หลังจากนั้นก็ ทำให้ชาวบ้านเริ่มมีเงิน ผืนสมัยโน้น สมัยโน้นนะผืนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท สองร้อยโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว